เงินซื้ออะไรได้บ้าง แล้วอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ คำถามนี้คลาสสิกมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ โดยเฉพาะสิ่งที่อาจจะจับต้องไม่ได้แต่สำคัญมากๆอย่าง ความสุข ความรัก หรือว่าความหมายจริง ๆ ของชีวิตนะคะ เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลย ทั้งบทความข้อคิดจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีงานวิจัยด้วย มาลองกลั่นกรองกันดู ว่าเงินกับชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไง
ครับ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะ ทาง Stock Tomorrow ที่มองเรื่องการลงทุน กรุงเทพธุรกิจก็มีมุมของผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน แล้วก็มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่อ้างในแผนทิปด้วย แล้วก็ข้อคิดจาก Global Linker และโรงพยาบาลมนารม เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาแก่นความคิดที่น่าสนใจออกมาครับ แม้บางมุมอาจจะดูขัดๆกันบ้างนะ เพื่อให้เราได้ข้อคิดไปปรับใช้กัน
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มจากสิ่งที่ชัดๆ ก่อนเลยค่ะ เงินซื้ออะไรได้บ้างคะ แบบที่เป็นรูปธรรม
ครับ อันนี้ชัดเจน เงินซื้อของจับต้องได้อยู่แล้ว อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ตึกอาคาร หรือพวกสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ของใช้ต่างๆเนี่ยซื้อได้ หรือแม้แต่สิ่งที่จับต้องยากขึ้นหน่อยอย่างพวกแบรนด์หรือความสะดวกสบายต่างๆ อันเนี้ยกรุงเทพธุรกิจกับ Stock Tomorrow ก็พูดตรงกันว่า บางทีเงินก็ซื้อได้นะ รวมถึงอาจจะซื้อความสวยงามภายนอก หรือการยอมทำตามบางอย่างได้ แบบชั่วคราวนะครับ
อืม แต่ก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะคะ อย่างที่กรุงเทพธุรกิจยกตัวอย่างไว้ได้น่าสนใจมากว่า ต่อให้รวยล้นฟ้าก็คงไม่มีใครขายวัดพระแก้วให้ หรือขายภูเขาทองให้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สินค้าโดยธรรมชาตินะคะ แสดงว่าอำนาจเงินก็มีขอบเขตของมันจริง
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกคือ แล้วสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้จริง ๆ ล่ะ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ดูเหมือนหลาย ๆ แหล่งข้อมูลจะเห็นค่อนข้างตรงกันในหลายประเด็นเลยนะครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่เห็นตรงกันมาก ๆ ก็คือ ความรักแท้แล้วก็มิตรภาพ Stock Tomorrow เปรียบเปรยไว้ดีนะคะว่าเพื่อนกินน่ะหาง่าย แต่เพื่อนแท้หายาก เงินอาจจะจ้างคนมาอยู่ใกล้ ๆ เราได้ แต่ซื้อใจซื้อความผูกพันจริง ๆ ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ กรุงเทพธุรกิจก็อ้างอิงวรรณคดีไทยเลยนะ ขุนช้างขุนแผนไงครับ ชี้ให้เห็นว่าสุดท้ายแล้ว คุณงามความดีมันสำคัญกว่าเงินทอง หรือรูปลักษณ์ภายนอก
จริงค่ะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลย แต่เงินซื้อไม่ได้คืออะไรคะ
เวลาครับ เวลาของตัวเราเอง Stock Tomorrow ชี้ประเด็นนี้ได้น่าคิดมาก คือเราอาจจะใช้เงินจ้างคนอื่นทำงานแทนได้ ซื้อเวลาคนอื่นได้แหละ แต่เวลาชีวิตของเราเองที่มันผ่านไปแล้วนะครับ ไม่มีทางซื้อกลับคืนมาได้เลย
เรื่องสุขภาพก็คล้าย ๆ กันนะคะ เงินอาจจะทำให้เราเข้าถึงหมอเก่งๆ โรงพยาบาลดีๆ ได้ แต่สุดท้ายคนที่ต้องเจ็บป่วยก็คือตัวเราเองอยู่ดี อย่างที่ Stock Tomorrow ว่าไว้
ครับ แล้วทางโรงพยาบาลมนารมก็เน้นย้ำเลยว่า สุขภาพนี่เป็นปัจจัยพื้นฐานอันดับแรก ๆ เลยนะ ของการมีความสุข
ใช่เลยค่ะ แล้วที่พูดกันบ่อยมากก็คือเรื่องความสุขที่ยั่งยืน เงินอาจจะซื้อความสนุกความตื่นเต้นได้นะคะ แบบกักแป๊บชั่วคราว แต่ความสุขแท้ๆที่มันลึกซึ้งและคงทนเนี่ยมันต่างออกไป
ครับ ทั้ง Stock Tomorrow และมนารมเห็นตรงกันในเรื่องนี้เลย มนารมถึงกับยกตัวอย่างคนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ ว่าความสุขมันมักจะจางหายไปหลังผ่านไประยะหนึ่ง
อ๋อ เหมือนเคยได้ยินค่ะ
ครับ มันสอดคล้องกับทฤษฎี Easterlin Paradox ที่พูดถึงในพันทิปด้วยนะ ที่ว่าเงินซื้อความสุขเพิ่มได้ถึงแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้น คือพอรายได้หรือความมั่งคั่งมันเพิ่มถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยความสุขเฉลี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่มตามไปมากนักในระยะยาว
น่าสนใจค่ะ แล้วยังมีเรื่องความจริงหรือการยอมรับอีกนะคะ ที่ Stock Tomorrow บอกว่า เงินอาจจะใช้ปิดบังความจริงได้ หรือซื้อการพยักหน้าเห็นด้วยแบบผิวเผินได้ แต่ซื้อความจริงใจหรือการยอมรับจากใจจริง ๆ ไม่ได้เลย
ครับ ว่ามันให้ผลทางใจต่างกันยังไง
จุดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งานวิจัยเขาพบว่า การใช้เงินไปกับประสบการณ์ อย่างเช่นไปเที่ยว ไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือทำกิจกรรมต่าง ๆ เนี่ย มันมักจะสร้างความสุขที่ยั่งยืนกว่าการซื้อสิ่งของนะคะ
ครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ
เพราะประสบการณ์มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา
ใช่เลยครับ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา เหมือนที่ในพันทิปบอกว่า ประสบการณ์นั้นบ่งชี้ความเป็นตัวเราได้มากกว่าสิ่งของ แล้วมันก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมได้ดีกว่าด้วย เรามักจะไม่ค่อยเอาประสบการณ์ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในแง่ลบเท่ากับวัตถุสิ่งของ
อืม จริงด้วยค่ะ แม้แต่ประสบการณ์แย่ๆ บางที พอนานไป มันก็กลายเป็นเรื่องเล่าขำๆหรือเรื่องที่มีคุณค่าได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ Stock Tomorrow ยังเสริมด้วยนะว่า ในยุคนี้ประสบการณ์อาจจะสำคัญกว่าใบปริญญาด้วยซ้ำไป
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงไปสู่แนวคิดจาก Global Linker ที่ชวนให้เรามองไปไกลกว่าแค่ความสุข ซึ่งมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน แต่ให้เรามุ่งไปที่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายแทน
แล้วชีวิตที่มีความหมายนี้สร้างจากอะไรได้บ้างคะ
Global Linker เสนอว่ามันมาจากการทำสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าข้างในใจเรานะครับ การช่วยเหลือคนอื่น หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม
อืม ส่วนข้อมูลจากมนารมก็ชี้ไปที่เรื่องการมีความนับถือในตัวเอง การมีทัศนคติเชิงบวก แล้วก็การรู้จักควบคุมตัวเอง
ครับ พอเราพิจารณาจากทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย บทบาทที่เหมาะสมของเงินจริง ๆ ก็คงจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งมากกว่า ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต เหมือนคำคมที่ Stock Tomorrow สรุปไว้นะครับว่า จงจ่ายเงินของคุณกับสิ่งที่เงินซื้อได้ และจงใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
เป็นข้อสรุปที่คมคายมากเลยค่ะ แล้วก็ชวนให้คิดถึงนิยามของคำว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเลยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขเยอะๆในบัญชี แต่คืออิสระในการใช้เวลาของเรา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่จำกัดมากๆ และเงินก็ซื้อคืนมาไม่ได้ อย่างที่ Stock Tomorrow ว่าไว้
ครับ รวมถึงการรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ตกเป็นทาสของเงิน อย่างที่กรุงเทพธุรกิจให้มุมมองไว้ด้วย
ค่ะ ถือเป็นการสังเคราะห์มุมมองที่ครอบคลุมดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องวัตถุ เรื่องจิตใจ แล้วก็ปรัชญาการใช้ชีวิต
ครับผม
ค่ะ และนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ผู้ฟังลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าประสบการณ์และความหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ ที่มักจะต้องใช้ทั้งเวลาและทับแทรกทรัพยากร ซึ่งเงินก็เป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรนั้น เราจะลองนิยามคำว่า ความร่ำรวย หรือความมั่งคั่งในแบบฉบับของเราเองกันใหม่ได้ไหมคะ เพื่อให้การจัดสรรทั้งเงินทั้งเวลาในชีวิตของเรา มันสอดคล้องกับการสร้างชีวิตที่มีความหมายสำหรับตัวเราจริง ๆ มากกว่าแค่การไล่ตามวัตถุหรือตัวเลขอย่างเดียว ลองเก็บไปคิดกันเป็นมันบ้านกันดูนะคะ